สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของความรักและคุณธรรมนำมาฝากกันเป็นคำคมคำพูดดีๆได้รวบรวมมา หลายๆเรื่องนะนำมารวมกันแล้วก็เล่าสู่กันฟังมีตัวอย่างประกอบบ้างไม่มีบ้างแต่ก็ได้ความรู้ตรงนี้ไปก็จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต วันนี้ท่านโอสถโกสินทร์นะครับท่านบอกว่า ชื่อเสียงนั้นอันตรธานได้เหมือนไอน้ำ สูงแล้วต่ำร่ำกันไปในสรรเสริญคนนิยมชมเปาะเพราะบังเอิญสมบัติเหินสิ้นไปได้เหมือนบินบางคนชมเราในวันนี้รุ่งอีกทีศพประมาทศาสตร์เสียสิ้น จะชั่วดีมีไว้ให้อาจินคือถวิลคุณธรรมประจำใจโอ้โหเป็นไงครับ เป็นบทกลอนที่เพราะมากผมก็ใช้บ่อยนะครับ ในการบรรยายตามสถานที่ต่างๆชื่อเสียงนั้นอันตรธานได้เหมือนไอ้น้ำจริงไหมครับ บางคนเนี่ยดาวค้ำฟ้าเป็นนักมวยเป็นนักบอล เป็นนักการเมืองนี่ชื่อเสียงอันตรธาน ได้เหมือนไอ้น้ำเวลามันมีชื่อเสียงนั้นก็ฟุ้งกระจายไปแต่พวกนี้เหมือนไอน้ำมันจะแป๊บเดียว ไม่ว่าดารานักร้องนักแสดงท่านไปดูเหอะแป๊บเดียว นะสูงแล้วต่ำร่ำกันไปในสรรเสริญไหมมีสูงมีต่ำมีโชคดีช่วงดีไอ้ช่วงไม่ดีเพลงไม่ดังฟังไม่เพราะเงินไม่มาอะไรเนี่ยสูงแล้วต่ำร่ำกันไปในสรรเสริญ คนนิยมชมเปาะเพราะบังเอิญอีตอน ดวงมาชะตาดีคนไปไหนก็ต้อนรับขับสู้โอ้โหเห็นไหมนักร้องสมัยก่อนนี่ไม่ว่าสุรพลไวยพจน์สายันยอดรักตอนนี้ ไปที่ชอบที่ชอบหมดแล้ว นะเวลาดวงตก คนเดินไปก็ยังจำหน้าไม่ได้บางคน จำดาราที่ดังๆยังจำไม่ได้เลยเห็นไหมคือ พวกดารานักร้องนัก อะไรนักกีฬาเนี่ยมันก็เหมือนพระอาทิตย์ ที่มันจ้าอยู่สุดที่ตรงหัวเราอยู่พักเดียว หลังจากนั้นมันก็บ่ายคล้อย3 โมง 4 โมงเย็นแล้วก็ลับไปเป็นอย่างนี้ตลอดอย่าไปคิดว่ามันจะอยู่กับเรามันมาแล้วมันก็ไป เพราะนั้นคนนิยมชมเปราะเพราะบังเอิญ สมบัติเหินสิ้นไปได้เหมือนบิน บางคนชมเราไว้ในวันนี้รุ่งอีกทีศพประมาทศาสตร์เสียสิ้นจะชั่วดีมีไว้ให้อาจินคือทวินคุณธรรมประจำใจ ก็คือ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เห็นไหมนักมวย ได้เหรียญทองได้อะไรเงินทองเยอะแยะ พอใกล้จะอวสานไม่มีแม้แต่จะ ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรที่เป็นที่ซุกหัวนอน นะหรือว่านักกีฬาที่โด่งดังที่สุดใช้เงินอย่างเบี้ย ในที่สุดก็หมดจะมาเป็นนักกีฬาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเพราะเวลาดีมันผ่านไปแล้วเวลาดีมันมีอยู่นิดเดียว ไม่ว่านักอะไรทั้งนั้นนักไปว่าผู้ชำนาญการนักร้องนักดนตรีลิเก ลำวงหรือว่านักอะไรก็แล้วแต่นักทั้งหลายเนี่ย ต้องสังวรเอาไว้ว่ามันไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า นะมันสมบัติมันไปได้มาได้เนี่ยบางคนชมบางคนก็ด่า จะชั่วดีมีไว้ให้อาจินสำคัญครับบรรทัดสุดท้ายคือทวินคุณธรรมประจำใจคนเรามีความดีมีคุณธรรมประจำใจเหมือนน้ำใสสะอาดดื่มเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าน้ำสกปรกมันก็ดูดีแต่งกลิ่นแต่งสีกินเข้าไปก็อันตราย เพราะฉะนั้นจะชั่วดีมีไว้ให้อาจินอาจินคือทำบ่อยๆ คือทวินคุณธรรมประจำใจเอาสิ่งดีไว้ไหว้พระสวดมนต์ทำแต่สิ่งดีงามแบ่งปันมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ต่อเพื่อนมนุษย์นะพรหมวิหารธรรมติดอยู่ในตัวเรา เราทำดีๆไปเรื่อยวันหนึ่งสิ่งดีนี่มันก็จะเกิดขึ้นกับมโนธรรมสำนึกของเราค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือท่านโอสถโกสินทร์ อีกท่านหนึ่งฟิโอดอร์คอสโตเอฟสกี้สกงสกี้นี่ก็คงแถวรัสเซียนี่แหละ เขาบอกความเห็นอกเห็นใจคือกฎสำคัญของชีวิตมนุษย์สั้นไหมครับ อันนี้สำคัญนะความเมตตาเนี่ยแหละ ความเมตตากรุณานี่แหละความเห็นอกเห็นใจคือกฎสำคัญของชีวิตมนุษย์ ก็ดูสิถ้าคนรวยในโลกนี้ตั้งมูลนิธิทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นของ แจ็คมาหรือว่าบิลเกตหรือล็อกกี้เฟลเลอร์อะไรก็ได้ที่มีเงินเยอะๆหรือในทรัมป์เนี่ยที่เป็นประธานาธิบดีของอเมริกาตั้งมูลนิธิขึ้นมาช่วยเหลือคนไม่มีการศึกษาก็ให้เด็กนักเรียนได้เรียน นะโรคภัยไข้เจ็บให้วิกอะไร ซื้อยาซื้อตัวยาหรือวิจัยค้นคว้า ในสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บนี้มันเกิดขึ้น ทำได้หมดเลย เพราะว่าไม่รู้จะกินยังไงมันก็ไม่หมดไง ทำไมเราไม่แบ่งปันในสร้างสรรค์ให้มันเกิดขึ้นเกิดมรรคเกิดผลทำให้มันเกิดขึ้นกับสังคมเราเราได้ไปจากสังคมเราก็ต้องคืนกำไรสู่สังคมบ้าง นะครับแล้วทำพวกนี้ไม่จนล็อกกี้เฟลเลอร์จนที่ไหนเล่า เอารวยมหาศาลตั้งมูลนิธิแล้วแจกแล้วแจกอีกก็ยังรวยอยู่ เพราะฉะนั้นยิ่งให้ก็ยิ่งได้นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นความเห็นอกเห็นใจเขาถึงบอกกฎสำคัญของชีวิตมนุษย์สำคัญนะครับเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันทำให้โลกเราเนี่ยน่าอยู่ โลกทั้งผองเนี่ยพี่น้องกันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มือทั้งสองมือจิตดวงเดียวนี่แหละที่ประคับประคองช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้คนยากคนจนอยู่ได้คนป่วยคนเจ็บอยู่ได้ มีอะไรแบ่งปันเขาก็จะอยู่รอดเราก็จะได้บุญเราก็จะได้กุศลมากขึ้น นี่แหละครับฟิโอดอร์ คอสโตเอฟสกี้ อีกท่านหนึ่งแม่ชีเทเรซ่านี่คนรู้จักทั้งโลกนะครับ แม่ชีเทเรซ่าบอกเราไม่อาจจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ทำได้เพียงสิ่งเล็กๆแต่ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่โอ้โห นี่แทบจะถอดชีวิตของแม่ชีเทเรซ่าแม่ชีเทเรซ่าเนี่ยไม่ต้องมาเป็นแม่ชีไม่ต้องมาทำนู่นทำนี่ท่านก็มีตังมีอะไรต่ออะไรอยู่แล้วแต่ทำไมต้องมาช่วย คนอินเดีย ที่เป็นโรคเรื้อนโรคอะไรใกล้จะตาย ตอนแรกก็คิดว่า คนก็บอกแม่ชีเทเรซ่าเดี๋ยวก็ตายแล้วอยู่กับคนโรคเดี๋ยวมันก็ต้องติดโรคภัยไข้เจ็บ แม่ชีเทเรซ่าตายตั้งอายุ 70-80 นู่น แล้วก็ได้รับรางวัลโนเบล แล้วก็ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือความเมตตาของท่านความกรุณาของท่านที่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ ลงทุนไปตั้งแคมป์ทำนู่นทำนี่ช่วยเหลือคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ท่านจึงบอกไม่อาจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่สิ่งเล็กๆแต่ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ สำคัญนะท่านเอาไปคิดให้ดีนะ ทำสิ่งเล็กๆด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ นะเหมือนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทำไปทำไปมันก็เกิดมรรคเกิดผล เกิดประโยชน์ต่อสังคมเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม เพราะฉะนั้นคนยิ่งรวยมากมีโอกาสมากกว่าคนจน คนยิ่งรวยมีโอกาสแต่ไม่ค่อยใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ท่านก็จะเสียโอกาส ที่ท่าน อดทนเรียนหนังสือไปเรียนเมืองนอกเมืองนา เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ไม่ใช่เพื่อกินเพื่ออยู่อย่างเดียวท่านต้องเห็นเพื่อนมนุษย์ท่านผู้เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยยังมีความน่าเป็นห่วงน่าช่วยเหลือน่าแบ่งปันอีกมากเพราะฉะนั้นอย่าเห็นแก่ตัวแบ่งปันท่านก็ไม่ได้จนนะท่านก็กลับรวยขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นมีคนอนุโมทนามากขึ้นเพราะเราแบ่งปันแล้วไอ้แบ่งปันนี่แหละมันจะติดตัวเราไปจนตาย จนภพภูมิหน้าเกิดมามันก็รวยเลยขาบช้อนเงินช้อนทองมาเพราะภพภูมินี้เราทำดีเหมือนพระศรีวลี หลายคนไปบูชาพระศรีวลีเอามาห้อยแต่ตัวเองขี้เหนียวขี้ตืดท่านก็ไม่ได้เป็นพระศรีวลีพระศรีวลีก็คือแบ่งปันรู้จักให้ทำบุญทำทานตลอด หลายภพหลายภูมินะกว่าจะมาเป็นพระศรีวลีได้เนี่ยท่านก็เหมือนกันสามารถที่จะเป็นเศรษฐีใจบุญหรือเป็นผู้แบ่งปันหรือเป็นผู้ช่วยเหลือสังคมโดยไม่ต้องไปเอาชื่อไปแปะไว้ตรงหน้าโบสถ์หน้าวิหารหน้าโรงเรียนหน้าซุ้มอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องใส่ชื่อเราทำเราก็ได้แล้วพอไปใส่ชื่อใส่อะไรต่ออะไรบุญก็จะลดลงลดลงนะครับ นี่แม่ชีเทเรซาเป็นชีวิตที่พวกเราน่าสนใจนะเขาไม่ได้สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทำสิ่งเล็กๆแต่ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ทำไปเรื่อยๆนะเอาไปเรื่อยๆเชื่อผมเถอะต้นไม้ใบหญ้าที่มันออกผลละหมากรากไม้ราคาแพงๆมันก็เติบโตของมันเรื่อยๆ แต่ด้วยความรักมันยังออกผลละไม้มันดี เปรี้ยวหวานมันอะไรต่างๆอันเนี้ยรสกลมกล่อมนี่ก็อยู่ที่ผู้ที่ปลูกเขาใส่ใจในรายละเอียดด้วยนะครับ อีกสักท่านหนึ่งครับ วิลเลียม เวิร์สเวิร์ธนี่เป็นฝรั่งเขาบอกว่า ความฉลาดมีโอกาสมาใกล้ในเวลาที่เราถ่อมตัว มากกว่าในเวลาที่เราโอ้อวด อันนี้พูดถึงเมื่อกี้ความรักความคุณธรรมนะทีนี้มาพูดถึงความฉลาดมีโอกาสที่เราถ่อมตัวการอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นแหละนะฮะ นิวาโตในภาษาศาสนาพุทธคือไม่พองลมนะก็อ่อนน้อมถ่อมเพราะพองลมเห็นไหมปลากระเป้าเนี่ยมันจะตายเพราะมันไปพองลม พอคนจับมาแล้วก็ทุบทุบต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 บไอ้เป้ามันก็จะพองใหญ่เลยแล้วก็ทุบโป๊ะแตกตาย หรืออึ่งอ่างมันจะเท่ากับวัวมันก็พยายามพองเข้ามันให้เท่าวัวมันไม่เท่าหรอกนะเพราะฉะนั้นเราถ่อมตัวเราอยู่รอดแล้วอยู่อย่างมีความสุขคนจะนับหน้าถือตาแต่ถ้าเราโอ้อวดนะ เราโอ้อวดยิ่งใหญ่ครับฟ้าเนี่ยไปดูเหอะ พวกนี้บ้านไกลเวลาน้อย <laughs> เดี๋ยวก็จบเฮนะโอ้อวดว่าฉันจบเมืองนอกเมืองนาเป็นด็อกเตอร์อย่างงู้นอย่างนี้นี่เนี่ยคนเขาดูเหมือนกับจะศรัทธาแต่เขาไม่ได้จริงจังจริงใจเดี๋ยวก็ไปที่ชอบที่ชอบ เพราะคนเราเนี่ยจะ ดีจะอยู่ยั้งยืนยงอยู่ยงคงกระพันเนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนท่านก็ดูในนาข้าวเราเนี่ยต้นข้าวที่มันมีเม็ดเต็มๆเนี่ยมันจะอ่อนน้อมถ่อมตนลงเคารพพื้นพระสุธา แต่ไอ้ข้าวที่เม็ดมันหายไปหมดแล้วข้างในมันก็แห้งๆมันก็จะชูขึ้นฟ้า มันจะยิงกลางกูนี่แน่กูนี่สุดยอดไม่มีใครสู้ได้นี่แหละ ความฉลาดจึงเข้ามาใกล้ ในเวลาที่เราอ่อนน้อมถ่อมตน มากกว่าเวลาที่เราโอ้อวดแต่ก็แปลกนะ คนเราทุกวันนี้ก็เห็นคนชอบโอ้อวดชอบ คุยความคิด ความคิดสร้างสรรค์ความคิดอย่างงู้นอย่างนี้พวกนี้ต้องจับมาบริหารประเทศให้หมด ดูที่จะทำได้ไหมทำไม่ได้ก็ให้ลงตะแลงแกงไป เพราะบางทีพูดกับทำมันไม่เหมือนกัน นะพูดเนี่ยง่ายแต่ทำเนี่ยยาก นะมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไอ้คนที่พูดเนี่ยมันไม่มีประสบการณ์ ยังไม่มีทักษะ นะมันถึงไม่รู้ร้อนรู้หนาวส่วนที่เขามีทักษะมีประสบการณ์แล้วเนี่ย เขาก็จะเข้าใจชีวิต ก็เหมือนหมาเขาเปรียบเทียบเหมือนหมา 3-4 ไว้อะนะ เห็นคนเดินแปลกหน้ามาไอ้หมาตัวแรกนี่เห่าใหญ่เลยห้อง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  แล้วก็อดรับประทานน้ำลายยืดกลับมา ไอ้หมาตัวที่สองนี่ ก็เห่าหน่อยนึงเดี๋ยวหาว่ากูไม่แน่ห้องห้องแล้วก็หยุดเห่า ไอ้หมาตัวที่สามนี่อายุเยอะหน่อย หมาอายุเยอะหน่อยไม่เห่าไม่เห่าเลยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมึงก็เหมือนกูแหละ <laughs> ไอ้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเดี๋ยวมึงก็เหมือนกูฮะเนี่ยประสบการณ์มันทำให้รู้ได้เข้าใจแต่ถ้าไม่มีประสบการณ์มันก็เห่าอย่างเงี้ยไปดูสื่อทีวีทุกวันนะเห่าทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละพอให้ทำจริงทำไม่ได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของความรักคุณธรรมเอามาฝากกันวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ